สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีมีเมนูยำหัวปลีมาฝากค่ะ อันนี้เป็นอาหารจานสุขภาพนะคะ เป็นแบบยำหัวปลีมังสวิรัตินะคะ คุณแม่บ้านมาดูที่เครื่องปรุงและส่วนประกอบเลยค่ะ ก็จะมีพริกสดซอยนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ ถั่วลิสงคั่วค่ะ ตามด้วยน้ำพริกเผาสูตรมังสวิรัตินะคะ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ ลวกหัวปลีก่อนเลยค่ะ หัวปลีที่เราซอยเอาไว้นะคะ แช่ในน้ำส้มมะขามนะคะ เวลาลวกคุณแม่บ้านตักไว้เลยค่ะ ส่งขึ้นมาแล้วก็น็อกด้วยตัวน้ำเย็นนะคะ แล้วมามีเครื่องปรุงส่วนประกอบอย่างอื่นนะคะ ก็จะมีหอมแดงซอยค่ะ แล้วก็เติมด้วยตัวเห็ดฟางลวกนะคะ คุณแม่บ้านคะเริ่มต้นค่ะ เราจะนำตัวน้ำพริกเผาของเรานะคะ เอาไปลงกระทะก่อนเลยค่ะ คุณแม่บ้าน ลงกระทะตัวน้ำพริกเผานะคะ ให้น้ำพริกเผาเขาละลายนะคะ ให้เติมน้ำต้มสุกลงไปเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้นะคะแล้วเราก็นำหัวปลีที่เราซอยไว้ละเอียดละเอียดนะคะ เอามาคลุกเคล้ากับตัวน้ำพริกเผาเลยค่ะพอคลุกเคล้าได้ที่แล้วนะคะ เราก็หรี่ไฟเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะมายกตัวน้ำพริกเผากับตัวหัวปลีที่เราคลุกเคล้ากันไว้นะคะ เอามาเทใส่จานเลยค่ะ แล้วก็นำมาปรุงนะคะ เราจะใส่ตัวพริกขี้หนูซอยนะคะ หอมแดงซอยค่ะคลุกเคล้าให้ทั่วกันนะคะ แล้วคุณหมีก็จะเตรียมตัวมะนาวสดๆค่ะบีบลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ให้คุณแม่บ้านชิมรสเลยค่ะ ถ้าไม่เค็มก็เติมเค็มนะคะ คุณหมีจะยำหัวปลีด้วยตัวดอกเกลือนะคะ ความเค็มแล้วก็ในน้ำพริกเผาก็จะมีรสชาติอยู่แล้วนะคะ คุณแม่บ้านแล้วก็โรยถั่วลิสงที่เราคั่วไว้เลยค่ะ ตามด้วยตัวให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวสะระแหน่ผักชีฝรั่งค่ะ คลิปนี้ก็เป็นเมนูยำหัวปลีแบบบ้านๆแบบคุณหมีนะคะ เป็นเมนูมังสวิรัตินะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณหมีด้วยนะคะ เพื่อจะสร้างสรรค์คลิปดีต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ